ชาวลัคนากันในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม คุณอาจจะเหนื่อยมาก เหนื่อยจนแบบ ไม่มีใคร เข้ามาวุ่นวายกับคุณหรอก ไม่ต้อง มีใครมาแทนคุณได้หรอกตอนนี้ <laughs> ต่อให้คุณจะใช้ stand in เขาก็ไม่มายุ่งกับคุณหรอก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องอดทนหน่อยเนาะ แล้วก็ทุกอย่างที่คุณสร้างมาเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณดีเกินที่คุณคาดคิดไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเลยค่ะทำให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่นะคะ ผลดีจะเกิดกับคุณ การเงินช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ใช้คำว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะติดขัดหรือการเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำให้การเงินคุณเริ่มขยับดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดีใช้เงินอย่างระมัดระวังแค่นั้นเองค่ะ ก็จะทำให้คุณไม่สะดุดเนาะ ส่วนที่มีคู่เนี่ย อาจจะเป็น ใช้คำว่า หงุดหงิดกันใช้ศัพท์โบราณเลย3วันดี4วันไข้แหละ เพราะอะไร เพราะคุณน่ะไปเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวกันหรือไปโฟกัสเรื่องความสำเร็จนะคะ หาเวลามาคุยกัน แล้วก็ เวลาพูดอะไรก็ระมัดระวังคำพูดนิดนึงค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกระง้องกระแงงกันอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ความรักของคุณทั้งคู่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ยังไงก็ติดตามบียันตราได้ตามช่องทางนี้นะคะ